ชีพเสน่ห์รสไทยครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับเรื่องของรสชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าจะปัจเจกบุคคลอยู่เหมือนกันนะครับว่าใครชอบรสชาติอะไรก็มักจะชอบรสชาตินั้นไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันความเป็นเอกลักษณ์ของรสชาติในอาหารแนวต่างๆหรือว่าเชื้อชาติต่างๆเนี่ยมันก็มีส่วนที่จะไปชี้นำให้ก่อนที่ใครจะกินเนี่ยมันจะคิดถึงไปก่อนเลยว่าถ้าจะอร่อยต้องเป็นรสชาตินั้นรสชาตินี้ใช่ไหมอาจารย์อย่างเช่นถ้าบอกว่าทอดกระเทียมพริกไทยอ่ะ
อืม ใช่ อืม อืม
คงไม่มีใครนึกถึงรสเผ็ด
ใช่ค่ะ
คงต้องคิดไว้ก่อนเลยว่าไม่ต้องเค็มมัน
อะฮะเออ
ใช่ไหมฮะหรือถ้าเกิดเราบอกว่าต้มยำเงี้ย
ค่ะ
ก็คงไม่มีใครคิดว่ามันจะต้องออกมาเป็นรสจืดอ่ะคนต้องคิดว่ามันต้องมีรสชาติที่จัดจ้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นจัดจ้านทางไหนก็ตามนะครับอันนี้
อืม
มันน่าจะเป็นจากประสบการณ์ร่วมไหมอาจารย์
ประสบการณ์ที่มีตามชื่อ
ครับ
นะคะ ว่าถ้าสมมุติว่า อ่า โอเค คนที่เคยกินต้มยำ
ครับ
เขาก็จะบอกเลยว่ารสชาติมันก็ต้องเป็นเปรี้ยว
อ่า
เปรี้ยวเค็ม
เผ็ด
ถ้า ถ้าพูดถึงคำว่าต้มยำ
ครับ
ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ
ครับ
ถ้าพูดถึงยำ
ฮะ
ยำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยบอกมา พอพูดถึงยำปั๊บทุกคนจะนึกถึงเปรี้ยวเค็มเผ็ดนี่แหละ
อ่าใช่
แต่ยำบางตัวมันไม่ใช่เป็นเปรี้ยวเค็มเผ็ดไง
ครับ
มันจะมีรสหวานเข้ามาด้วยมียำที่ใส่กะทิ
ใช่ครับ นั่นไง
ยำที่ใส่น้ำพริกเผา แต่พอกินเข้าไปแล้ว
ครับ
นี่เหรอยำ
อาใช่เนี่ยโดยชื่อหรือว่าโดยประสบการณ์น่ะมันไปชี้นำรสชาติก็มีนะครับแล้วก็บางคนอันนี้เราเราเคยพูดถึงกันไปแล้วว่าถ้าโดยประสบการณ์ชีวิตเนี่ยชอบรสชาติใดรสชาติหนึ่งแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอาหารใดๆในโลกนี้ถ้าจะเอร็ดอร่อยต้องมีรสชาตินั้น
เออ ค่ะ <chuckles> ใช่
ซึ่งซึ่งซึ่งมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้เลยอะถ้าเป็นคนอย่างเป็นคนกินเค็มอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกินอะไรก็มันไม่อร่อยเพราะมันไม่เค็มอย่างเงี้ยผมผมว่าผิดนะ
ค่ะ อืม อืม แม้กระทั่งเจอ เจอลูกค้าค่ะ
ครับ
สั่งเนี่ยค่ะ เอ่อ หมู หมูผัดพริก
ครับ
หมูผัดพริก
ครับ
เหมือนกับ เอ่อ กุ้งผัดพริกสดเนี่ย
อาครับ
หมูผัดพริกกระเทียมเจียว
ครับ
อ่า เพราะนั้นรสชาติมันควรจะเป็นเค็มกับเผ็ด
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เสร็จเขาก็บอกบอกว่า ทำไมไม่ ทำไมอะไร เราบอกว่าเป็นหมูผัดพริก
อืม
ทำไมไม่เห็นเผ็ดเลย
อืม
ก็บอกว่าเผ็ดมีแต่ก็คือเราก็ต้องผัดกลางๆ
ครับ
แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยชอบเผ็ด
อ๋อ
แล้วก็
อุตส่าห์เลือกชื่อเมนูให้มีคำว่าพริกแล้ว
จริงๆใช่ ก็ต้องเผ็ดนะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ทำไมไม่หวานเพราะเผ็ดมันต้องกินกับหวานมันมันจะคือ concept ความคิดเขาไงคะว่าเวลาของที่มีความเผ็ดเนี่ยมันจะต้องมีหวานเพื่อมากลบรสเผ็ด
อ้าว มัน อา
แล้วก็ นี่มันหมูผัดพริกนะ
อืม
แล้วจะมันไม่ได้บอกคุณไม่ได้บอกว่ากินหมูหวานนะคะ
<laughs> เออถ้าถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องกินหมูหวานผัดพริก
อืม
<laughs> เดี๋ยวจะทำให้ทั้งหวานทั้งเผ็ดนะฮะคือนี่แหละด้วยความคุ้นชินอะไรแบบนี้หรือว่าด้วยการที่ถูกชี้นำโดยชื่อหรือประสบการณ์ส่วนตัวแบบนี้นะครับก็มักจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันในรสชาติที่ควรจะเป็นเพราะมันมีอาหารหลากหลายเลยที่อย่างเมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดไปแล้วนะครับว่าอย่างในกรณียำนะแล้วเป็นยำที่มีน้ำกะทิด้วยเนี่ยมันจะไม่ได้จัดจ้าน
อืม
มันจะนัวนัวนวลนวลนะครับแล้วก็มันออกออกแนวที่มันจะมันมันเค็มๆซะด้วยซ้ำไปนะครับแต่เราอ่ะพอได้ยินคำว่ายำปุ๊บเรามีความรู้สึกว่ามันต้องจัดจ้านแล้วพอเราไม่มีความรู้ว่าจริงๆแล้วรสชาติที่ที่ถูกต้องแท้จริงหรือรสชาติดั้งเดิมเป็นยังไงเนี่ยเรามักจะใช้ประสบการณ์ส่วนตัวไปตัดสิน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยบอกเขาว่าไม่อร่อย
ใช่ค่ะ
<laughs> ซึ่งอันนี้ก็คงต้องบอกเอาไว้ว่าหนึ่งคือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วสองก็คือเปิดใจรับรสชาติอื่นด้วยนะฮะมันจะได้ทำให้เราได้กินอะไรที่มันค่อนข้างจะหลากหลายสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ด้วยความที่อาหารไทยเราเนี่ยนะคะมีการเอ่อเค็มจากหลากหลาย
ครับ
เค็มน้ำปลาเค็มซีอิ๊วเค็มเกลือ
ใช่ครับ
คนละแบบ
ใช่
เอ่อหวานจากน้ำตาลทรายจากน้ำตาลมะพร้าว
ครับ
ก็หวานคนละแบบ
ใช่ครับ
ที่สำคัญมากกว่านั้นคือเปรี้ยว
ครับ
เปรี้ยวของเรามีเยอะมากเลยเปรี้ยวจากผลไม้สารพัดชนิดเลย
ใช่ครับ
เปรี้ยวน้ำอ่าอ่าโทษค่ะเปรี้ยวจากมะนาวเปรี้ยวมะกรูดเปรี้ยวส้มซ่าเปรี้ยวส้มเหม็น
อืม
เปรี้ยวจาก
มาดันมาเฟืองอาครับ
มะขามเปียกอะไรทั้งหลาย คือทุกอย่างมันมีความแตกต่างกันหมด
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นในในเมนูอาหารเราที่ใช้ของที่มีรสชาติเหล่านี้เนี่ยเข้ามาปั๊บเนี่ย พอมีการเปลี่ยน เปลี่ยนความเปรี้ยวโดยใช้เป็นวัตถุดิบอื่น
ครับ
นะคะ ถ้าสมมุติว่าคนที่มีประสบการณ์ว่าความเปรี้ยวจะต้องเป็นเปรี้ยวแบบนี้พอมาเจอสิ่งที่ถูกต้องเขาบอกว่าของเราผิด
<laughs> คือใช้ประสบการณ์ตัวเองตัดสินผู้อื่น
ใช่
อาครับ
เนี่ย
ถึงได้บอกว่าต้องศึกษาด้วยเหมือนกันนะครับอย่าเพิ่งรีบแล้วก็เปิดใจหน่อยหนึ่งด้วยก็แล้วกันนะครับที่เริ่มต้นพูดถึงเรื่องของการชี้นำรสชาติหรือว่าประสบการณ์ของตัวเองประสบการณ์ร่วมหรือแม้กระทั่งความคุ้นชินต่างๆเนี่ยก็เพราะว่ามันมีอีกหนึ่งเมนูที่
ค่ะ
ห้ามคิดไปในทางอื่นเลยเพราะว่าชื่อเมนูมันบอกไว้เลยว่ารสชาติของอาหารจานนี้ต้องเป็นอะไรเพราะว่ามันเอาชื่อรสชาติมาเป็นชื่อเมนู <laughs> เรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ที่อาจารย์ตั้งใจนำเสนอก็คือ
ผัดเปรี้ยวหวาน
เพราะฉะนั้นหนึ่งคือมันต้องเป็นผัดแน่ๆและสองคือมันต้องมีรสชาติ
เปรี้ยว
เปรี้ยวและหวาน <laughs> ชัดเจนมากทำไมเขาแบบเอาง่ายๆตรงๆขนาดนี้เลยอาจารย์
มีความหวานด้วย นะ เอ่อมันเป็นผัดที่แปลกนะคะ
ครับ
มันใช้ความเปรี้ยวที่หลากหลาย
ฮะ
เปรี้ยวทั้งเอ่อ
ผลไม
ผลไม้
้ ครับ
ที่มีการปรุงรสเป็นน้ำซอสเปรี้ยวหวาน
ครับ
กับมีการเปรี้ยวกับตัวเนื้อสัมผัสของผลไม้ที่อยู่ในผัดด้วย
นี่ใช่
เนี่ยค่ะ
ใช่ คือทั้งวัตถุดิบด้วยแล้วก็ทั้งการปรุงรสด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วหวานเนี่ยมันก็ไม่ได้หวานเจ้ยแจ้วเป็นเป็นของหวานเพราะว่า
ค่ะ
ในความหวานนั้นมันมีความเค็ม
ค่ะ
หวานที่ปนเค็มเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกเป็นอาหารคาว
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ถูกรวมอยู่ในอยู่ในนี้นะครับแล้วก็เป็นผัดที่ถ้า เอา ใช้อะไรเดียใช้ใช้ความรู้สึกของรสสัมผัสอะไรเงี้ยเราจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า มัน มันเป็นการกินผลไม้มันเป็นการกินของที่เบาๆอ่ะมันเป็นการกินสีสันที่ค่อนข้างจะหลากหลายซะมากกว่านะครับตัวผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยเพราะว่าในผัดมันเองมันจะมีสีเขียวสีแดงสีส้ม <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย นะฮะ
ยิ่งแต่งสียิ่งสวยค่ะ โดยการเลือกใช้ผลไม้ที่หลากหลาย
อืม ใช่ครับใช่วันนี้
และในตัวผลไม้ก็จะมีรสชาติทั้งเปรี้ยวทั้งหวานด้วยค่ะ
ใช่ครับวันนี้ที่เลือกมาแบบนี้นะครับก็เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่จะมาส่งเสริมคุณค่าสารอาหารกันไปในทางวิตามินและเกลือแร่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยอาหารที่เป็นอาหารคาวอาหารหลักมักจะไปในทางโปรตีนนะครับโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตแต่ตัวเนี้ยจะเน้นไปที่ตัววิตามินและเกลือแร่ค่อนข้างจะเยอะกว่าแล้วก็เส้นใยอาหารด้วยนะครับเรามีตำรับเรามีสัดส่วนยังไงบ้างครับอาจารย์
ในเมนูผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยนะคะ เราเชื่อว่าเราได้รับอิทธิพลมาจากผัดของจีน
ครับ
ซึ่งจีนเนี่ยเขาจะมีผัดอยู่เมนูหนึ่ง ซึ่งถ้าเขาทำให้เปรี้ยวด้วยการใช้น้ำส้มสายชู
ครับ
เพียงอย่างเดียว
อืม
นะคะ แล้วก็เขาเนี่ยจะเปรี้ยวนำ แล้วก็ มีหวานเขาก็มีหวานใส่น้ำตาลทราย
ครับ
ลงไปนะคะ
ครับ
ก็จะมีรสชาติอีกแบบหนึ่ง คือรสชาติเขาค่อนข้างจะแหลมแล้วก็โดดเด่น
ครับ
แต่พอมาถึงเราที่เรารับอิทธิพลมาก็มีการปรับโดยการทำให้มันมีความ เปรี้ยวที่มีความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นโดยการเพิ่ม
ก็ของเราผลไม้เราเยอะไงอาจารย์
ใช่ โดยมีการเพิ่มทั้งน้ำซอสที่มันเป็นใช้น้ำมะขามเปียกมาผสม
ฮะ ครับ
ผสมกับน้ำส้มสายชูด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มี มีความเปรี้ยวจากผลไม้
อืม
ที่เป็นเครื่องปรุง
ครับ
ใส่ลงไปด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ผัดเปรี้ยวหวานตำรับนี้ก็มาจากหนังสือรสไทยแท้นะคะ
อา
เป็นรสชาติแท้จริงของอาหารไทยที่ซึ่งทำโดยสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อต้องการเผยแพร่ให้ได้รสมาตรฐานที่แท้จริงของรสชาติของแต่หลายๆเมนูค่ะ
ครับ เรามีตัววัตถุดิบอะไรบ้างครับ
ส่วนแรกเนี่ยนะคะ เอ่อ เรามาทำซอสเปรี้ยวหวานกันก่อน
อ๋อทำซอสก่อนครับ
ค่ะ ในซอสเปรี้ยวหวานเนี่ย เอ่อ จะในสูตรที่ให้เนี่ยจะใช้ได้สองที่นะคะ
ครับ
ในแต่ละที่เนี่ยจะใช้ เอ่อ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม
อืม
นะคะ สา- สาเหตุที่ให้มาทำก่อนเพราะว่าตัวซอสเปรี้ยวหวานเนี่ยค่อนข้างใช้เวลา
ได้เหรอครับ
ค่ะ ใช้เวลาทำเกือบครึ่งชั่วโมงยี่สิบกว่านาที
โอ
ใช่ค่ะ
้ ฮะ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ในซอสเปรี้ยวหวานนี่นะคะ ประกอบไปด้วย ขิง ยี่สิบห้ากรัม
ครับ
กระเทียมไทย สิบ กรัม
ครับ
อ่า กระเทียมดอง ยี่สิบ กรัม
อืมมีกระเทียมดองด้วย
ค่ะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำมะขามเปียก หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู สามช้อนโต๊ะครึ่ง
อืม
ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนชา ซอสมะเขือเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร
ครับ
น้ำกระเทียมดอง สามสิบ มิลลิลิตร
ใช้ทั้งเนื้อทั้งน้ำเลย
ค่ะ พริกไทยขาวป่น หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย หกช้อนโต๊ะครึ่ง ดอกเกลือ สองช้อนชา
อืม
และน้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะ
ดอกเกลือเนี่ยมันเป็นส่วนไหนของเกลือเราไปซื้อหามันมาได้เลยหรือว่าเราต้องเอาเกลือมาทำอะไรให้ได้เป็นดอกเกลือครับอาจารย์ครับ
ซื้อหามาได้เลยค่ะ ดอกเกลือนี่คือเป็นส่วนที่เกลือ เอ่อ เวลาตกผลึกรอบแรก
ครับ
มันจะลอยอยู่ทางด้านบน
สุดเลย
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งก็แปลว่ามันจะมีค่อนข้างน้อย
ใช่
ราคาก็จะสูงกว่า
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะโอเครสชาติมันก็จะแตกต่างนะอาจารย์
เขาบอกว่าจะมีเค็มหวาน
อ่าครับอย่างนี้ต้องไปซื้อตามที่ที่เขาทำนาเกลือด้วย
ใช่ค่ะ อ่า มันออกมาเป็นเกลือเม็ด
<laughs> ครับ
เอ่อ เม็ดเล็ก
ครับแต่มันไม่ได้มีสีสันอะไรแตกต่างนะฮะ
ๆไม่มีค่ะ
ครับ
อ่า เราเริ่มต้นด้วยนะคะ อ่า
อันนี้คือทำเฉพาะทำน้ำน้ำผัดนะครับ
ค่ะ ขิง กระเทียมไทย กระเทียมดอง เอามาสับหรือปั่นให้ละเอียด
ครับ
นะคะ เติมด้วยน้ำกระเทียมดอง
ครับ
คือถ้าสมมติของแห้งเกินไปเนี่ย บางทีมันจะสับยาก
ครับ
ทำให้มันมีความชื้นโดยใส่น้ำกระเทียมดองลงไป
ครับ
นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช ใส่ส่วนผสมที่สับหรือปั่นน่ะลงในกระทะผัด
ครับ
นะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปผัด
อืม
เติมน้ำตาล เติมคือเติมพวกซอสปรุงรสทั้งหลาย
ครับ
นะคะ ผัดจนกระทั่ง ผัดจนกระทั่งให้มันมีสีสวย
มันไปมีสีจากตัวซอสมะเขือเทศด้วยแหละใช่ครับ
ซอสมะเขือเทศด้วยค่ะจากน้ำตาลเคี่ยวด้วยนะคะ
ใช่ๆ สีจะเข้มขึ้นครับ
ค่ะ จากนั้นก็เริ่มปรุงรสด้วยของเปรี้ยว
ครับ
ไม่เติมซอสไปก่อนยังไม่ต้องใส่ของเปรี้ยวนะคะ
ครับ
เติมเติมเรื่องของของเปรี้ยวลงไป เติมน้ำปลา เติมดอกเกลือ เติมพริกไทย แล้วก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่ง
ครับ
แล้วค่อยเอาขึ้นมาพักเอาไว้
ระยะหนึ่งนี่ก็คือตามปริมาณโดยน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงอย่างที่ว่า
ค่ะอืม
ครับ มันก็จะรสชาติมันจะงวดขึ้นมา มันจะเข้มข้นมากขึ้น
มันมีความเข้มข้นและมีความหนืดเพิ่มขึ้น
ครับ
ค่ะ
อันนี้ได้น้ำซอสสำหรับการผัดมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตัวน้ำซอสที่จะผัดเนี่ย
ค่ะ
โดยสัดส่วนที่ว่านี้เนี่ย มันใช้ได้สำหรับสองที่นะครับ
สองที่ค่ะเราใช้แค่ครึ่งเดียว
ครับ
นะคะ อ่ะ ต่อมาในส่วนของการผัดนะคะ ตัวหลักเลยถ้าเราเนื้อสัตว์อาจจะเป็นแล้วแต่คุณผู้ฟังด้วยในที่นี้เราอยากจะเอากุ้งมาผัด
ครับ ครับ
เป็นผัดเปรี้ยวหวานกุ้ง เราก็ใช้เนื้อกุ้ง เอามาใช้เอากุ้งแชบ๊วยสี่ตัว
ครับ ใช้เป็น
กระเทียมกลีบ
ครับ
สิบกลีบ
ครับ
หอมใหญ่ สี่สิบ กรัม
ครับ
กระเทียมกลีบ ขอโทษค่ะ สิบ กรัม
อา ครับ
หอมใหญ่ สี่สิบ กรัม
ครับ
สับปะรด เจ็ดสิบ กรัม
อืม
มะเขือเทศ ห้าสิบ กรัม
ครับ
แตงกวา หกสิบห้า กรัม ต้นหอม สิบห้า กรัม น้ำปลา ครึ่งช้อนชา น้ำซอสเปรี้ยวหวานเมื่อกี้ หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิลิตร
ก็คือที่ทำเสร็จทั้งหมดนั้นแบ่งมาครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ครับ
น้ำมันพืช หนึ่ง ช้อนโต๊ะ
ครับ ครับ
ทีนี้เราก็เริ่มเตรียม การเตรียมนี่คือเริ่มด้วยการหั่นผัก
ครับ
นะคะ หั่นผักต่างๆ โดยที่หอมใหญ่เนี่ย หั่นเป็นชิ้นๆ
อา
โดยปกติจะชิ้นเป็นคล้ายๆกับเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อ
สี่เหลี่ยมคือสมมุติว่าเราผ่าผ่าหอมใหญ่ออกใช่ไหมคะ
ครับผ่าครึ่ง
มันก็จะเป็น อ่า ผ่าครึ่ง
ครับ
ผ่าครึ่งเสร็จแล้วก็หั่นเป็นเสี้ยว
ครับ
แล้วก็ผ่าหั่นอีกหนึ่งรอบ ไม่ให้เป็นชิ้นทั้งครึ่งทั้งลูก
ครับ
ให้เป็นแต่กลีบทั้งลูกนะคะ
ครับ
ในหนึ่งกลีบอ่ะถ้าเป็นหัวใหญ่อาจจะแบ่งแบ่งเป็นสามชิ้น แต่หัวเล็กก็แบ่งครึ่งเอา
ครับ ครับ
นะคะ
คือไม่ ไม่ได้หั่นซอยแว่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้เต๋าเล็กด้วยนะครับ ก็คือหั่นเป็นท่อนค่อนข้างใหญ่
ใช่ค่ะเป็น ค่ะ
ครับ
จากนั้นก็ <coughs> มะเขือเทศค่ะ
ครับ มะเขือเทศเราใช้มะเขือเทศอะไรครับอาจารย์
มะเขือเทศ ใช้มะเขือเทศสีดาได้หรือมะเขือเทศท้อ
อา
อ่ามันเราต้องการทั้งเนื้อและทั้งรสชาติ
ครับ
นะคะ หั่นมะเขือเทศให้เป็น
ชิ้นใหญ่ลักษณะเดียวกันกับที่หั่นหอมใหญ่นะครับ
ค่ะ
ครับ
รวมถึง เอ่อ สับปะรดด้วย
อา แต่สับปะรดเนี่ยมันหั่นเท่าที่เคยเห็นมา
แล้ว
<chuckles> ตั้งแต่เด็กๆมันก็หั่นเป็นชิ้นเหมือนแบบเนี้ยคือเป็นชิ้นเหมือนกับที่เราจิ้มกินปกติทั่วไป
ใหญ่ไปค่ะ เอาชิ้นเล็กๆใช่ค่ะ
อ๋อต้องเล็กกว่านั้นเหรอครับอ๋อ
คือทั้งสามอย่างเนี่ย หั่นชิ้นใกล้เคียงกัน
ครับครับ
นะคะ อ่า สับปะรดก็ปอกเอาแต่เนื้อหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ ได้หมดแล้ว
ได้หมดเรียบร้อย จากนั้นก็คือ อ่า แตงกวา
ครับ
คือของทุกอย่างเนี่ยพยายามหั่นให้มันไซส์เท่าๆกัน
ครับแตงกวาก็ที่มันเป็นยาวๆก็กรีดด้านยาวแล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็หั่นแค่ครึ่ง
นะคะ หั่นค่ะค่ะ
มันก็จะเป็นแบบว่าอ่าความความยาวคือครึ่งลูกแต่ว่าความหนาเนี่ยคือหนึ่งเสี้ยว
หนึ่งเสี้ยวความยาวอาจจะเล็กกว่าครึ่งลูกก็ได้
ครับ อา
คือให้มันให้ อ่ะ เราดูถ้าคุณหั่นมะเขือเทศชิ้นใหญ่
ครับ
แตงกวาก็ชิ้นใหญ่สับปะรดก็ชิ้นใหญ่
ครับ ครับ
ถ้าชิ้นเล็กก็ให้มันใกล้เคียงกันนะคะ
ครับ
ต้นหอมก็หั่นเป็นท่อนๆ อ่ะเตรียมไว้
ครับ
จากนั้นตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมัน
ครับ ครับ
เรามีกระ อ่า เรามีกระเทียม หอม เอาลงไปผัดก่อน
ครับ
ของพวกนี้เนี่ยนะคะ จะต้องไปผัดเพื่อที่จะให้สุกโดยเฉพาะหอมใหญ่
ครับ
หอมใหญ่เนี่ย เราเจียวกระเทียม ใส่ เอ่อ หอม ใส่ สับปะรด ใส่แตงกวา ใส่ไอ้พวกเครื่องผักทั้งหลายเนี่ย ลงไปผัดก่อน
ครับ
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดเดียว เมื่อกี้เรามีน้ำปลาอยู่นิดนึง เพื่อให้ของพวกเนี้ยเคลือบผักก่อน
อาครับ
นะคะ จากนั้นก็เอากุ้งลงไปผัด
ครับ
พอเอากุ้งลงผัดปั๊บ พอมันสุกปั๊บ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำซอส
ครับ
ก็เสร็จเรียบร้อย
แค่นี้เลย
ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่ไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนี้อีกแล้วนอกจากพืชผักผลไม้
ใช่ค่ะ
นะครับกุ้งก็ผัดไปซะเสร็จสรรพเรียบร้อยถึงได้บอกว่าหน้าตามันดูไม่ไม่คล้ายอาหารคาวหน้าตามันดูเป็นแบบว่าของกินเล่นมีผักมีมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยนะมีหอมใหญ่มีแตงกวา
แถมมีสับปะรดอีกด้วย
มีสับปะรดใช่ครับส่วนตัวกุ้งเนี่ยผมว่าเหมือนกับว่าเอาใส่ไปเพียงเพียงเพื่อให้มาดูเป็นกับข้าว
<laughs>
เท่านั้นเองเวเวลาแต่เวลากินต้องกินกับข้าวเพราะว่า
ใช่ค่ะ
รสชาติมันจะค่อนข้างจัดสักหน่อยหนึ่งเข้มข้นสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
อย่างตัวน้ำซอสเนี่ยเขาก็ทำแล้วก็ยังต้องเคี่ยว ให้มันมีความหนืดขึ้นมา
เปรี้ยวเค็มหวานเปรี้ยวหวานเค็ม โดยประมาณ
ใช่ ใช่ครับก็จะสังเกตได้นะครับว่าตัวนี้เนี่ยพอทำเสร็จสรรพออกมาแล้วที่บอกว่าสำหรับหนึ่งที่เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งที่ที่กินเฉยๆอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีอย่างอื่นกินพ่วงด้วย
ค่ะ
เพราะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่ใช่กับข้าวไม่มีเนื้อสัตว์ก็น้อยๆนะเป็นเนื้อกุ้ง
คือเนื้อกุ้งอย่างเดียวค่ะ
หน่อยเดียวเองนะครับแต่ว่า ถ้า ตามตำรับนี้มันจะได้รสชาติที่ค่อนข้างจะเป็นเป็นมาตรฐานเป็นกลางสักหน่อยหนึ่งมีข้อสังเกตอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อกำหนดอะไรที่เราจำเป็นต้องคิดถึงสำหรับตัวผัดเปรี้ยวหวานนี้ไหมครับ
ค่ะ เอ่อ ในผักที่เอามาใส่ที่มันมีรสชาติ
ครับ
นะคะ ถ้าสมมุติว่า ผักเนี่ย มันอย่างเช่นสับปะรด บางทีเราเจอสับปะรดที่เปรี้ยวจัด
ครับ
อันนี้เป็นข้อพึงระวัง เพราะฉะนั้นในการปรุงรสเนี่ยเราอาจจะต้องเติมความหวานลงไปใน
อื
อ่า ในระหว่างการผัดเพิ่มขึ้น
ม แต่ไม่ได้หมายความว่าไปเติมไปที่น้ำผัดน้ำผัดก็ให้เป็นมาตรฐานไป
น้ำผัดเป็นมาตรฐานไป
ครับ
นะคะ
ครับ
มันขึ้นอยู่กับการผัดแต่ละชนิด ทีนี้มะเขือเทศในการที่เราเลือก บางทีเราเจอมะเขือเทศที่ ที่ไม่เปรี้ยวเลย
ครับ
ก็อาจจะอยากจะเติมเปรี้ยวก็ได้
ครับ
ในลักษณะของการเติมเปรี้ยวที่ เอ่อ อยู่ใน เอ่อ ในระหว่างการผัดนะคะให้ใช้น้ำส้มสายชู
ครับ อ๋อไม่ใช้มะนาว
ไม่ใช้มะนาวค่ะ
อ๋อครับ
ให้ใช้น้ำส้มสายชูที่ใส่ในผัดนะคะเอ่อ
ครับ ครับ
ความหวานก็ให้ใช้น้ำตาลทราย
อืมครับ
บางทีเราเจอเคยเจอนะคะ คือมะเขือเทศก็เปรี้ยว
ครับ
สับปะรดก็เปรี้ยว
อาถ้าเป็นแบบนั้นเราก็เติมหวานอา
เติมหวาน ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราได้สับปะรดหวานเจี๊ยบไม่มีความเปรี้ยวเลย
ครับ
เอ่อ มะเขือเทศก็เป็นมะเขือเทศที่กินเล่นได้ไม่มีความ
อา
เอ่อ ไม่มีรสชาติของความเปรี้ยวเลยและอาจจะต้องเติมรสชาติด้วยน้ำส้มสายชูเล็กน้อย
ครับ อา
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นต้องชิมฮะทำทุกอย่างต้องชิมเอาละครับหมดเวลาของพัฒนาอาชีพเสน่ห์รสไทยกับเมนูผัดเปรี้ยวหวานเรียบร้อยแล้วนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ